สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ เป็นไปตามที่ผมคิดเลยครับ เมื่อวานนี้ผมถึงให้เจ้าการยาว ทั้งปั้นคูทั้งตักดินใส่หกล้อดั้มไปพร้อมครับ เนื่องจากว่าบรรยากาศมันไม่เอื้ออำนวยฮะผลสุดท้ายก็เป็นดังที่ผมคิด ผู้รับเหมารายใหญ่มาฮะโอ้โห เมื่อวาน ดูฮะ ถนนหนทางฮะ มีแต่น้ำขัง เละไปหมด ดินก็เหลืออีกไม่เท่าไหร่นะ ประมาณ 70-80 เที่ยว ก็จะเสร็จแล้ว โอ้วันนี้ ผมเลยบอกว่าขอทีมงาน ลุยกันแต่เช้าเลยครับกลัวผู้รับเหมามันจะมาอีกรอบหนึ่ง ดูครับสภาพเละไปหมด ตอนนี้หัวหน้าแม็กกำลังจะปาดทางให้หกล้อฮะ ปาดดินที่เปียก ที่ชื้นออกครับ อาจารย์ทุยก็ เริ่มบรรเลงแล้วฮะ กำลังวิ่งคล่องๆเลยฮะกำลังมันๆเพลินๆเลย ผู้รับเหมามาฮะเมื่อวานจอดสิครับ ทำงานได้แค่ ช่วงบ่ายเองครับบ่ายสองบ่ายสามมาก็ จอดกันเลยฮะนอนกันเลยฮะตกเย็นๆเลยนะเมื่อวานนี้ 3-4 ชั่วโมงเต็มๆครับ แต่ไม่หนัก 3-4 ชั่วโมงนะ จะปล่อยๆประมาณสัก2 ชั่วโมงฮะนอกจากนั้นก็หนักฮะ ดูฮะเละไปหมดเลย น้ำก็มีขังไว้ฮะ อ้าวจะเอาไม้ไปไหนอ่ะ อ๋อเอาขึ้นมาเก็บไว้ งาน ข้างนอกเราก็เหลือไม่เยอะนะแต่ เจ้าของเขาจะเอาดินด้วยฮะ ก็เลย ดีนะที่เทใกล้ๆวันนี้ฮะ น่าจะเสร็จนะฮะ ภายในครึ่งวันเนี่ย ถ้าผู้รับเหมาไม่มาสักก่อนนะ ดูครับบรรยากาศยามเช้าๆ ท้องฟ้ายังไม่เปิดเลยฮะยังมืดครึ้มอยู่เลยฮะ เทใกล้ๆครับวันนี้ ปากบ่อครับ อย่ารออีกสักหน่อยค่อยออกข้างนอกครับเนี่ย จะเอาไปเทตรงที่หัวหน้าแม็กกำลังไปปรับเคลียร์พื้นที่ฮะ บริเวณนั้นแหละ ดินเปียกๆนี่ผมปรึกษาอาจารย์ทุยแล้วอาจารย์ทุยบอกว่า จะเอาข้างหน้ามันที่เปียกๆขึ้นเอามาปั้นคูฮะ ปั้นคูเป็นแบบนี้แหละ ดูดิ ฝนตกน้ำเซาะลงหมดเลยดิน ต้องมีคูปั้นข้างบนอีกกันไม่ให้น้ำมันไหลลงฮะถ้าไหลลงมานี่ ขอบที่เราปั้นไว้นี่ ละลายลงหมดเลยนะ นี่ อาจารย์คุยไปดึงเอาดินแห้งมาฮะ เอาเท่าที่มีฮะ ดินแห้งฮะ ดึงขอบๆนี่แหละเอามาโรยหน้าฮะกลัวมันลื่น เรื่องจมไม่จมแน่ฮะข้างล่างมันแข็งแต่กลัวมันลื่นแค่นั้นเองฮะ นี่สับออกแล้วสับเอาดินแห้งออกมาแล้ว เอาดินแห้งด้านข้างนะยืมมาก่อนเดี๋ยวเอากลับคืนให้ฮะ นี่เอาแล้ว อาจารย์ทุยเริ่มเอา ข้างหน้าฮะที่มันมีเปียกฮะ นี่ อย่าเอามาปั้นฮะ ปั้นกลับคืนให้ อ่ะเอานี่ละลายลงหมดเลยไงหรือจะเอาลงบ่อ นี่ขี้โคลนฮะ เปียกเละหมดเลยฮะฝนตก นี่เอาไหลลงบ่อไปเลยขี้โคลน มันไม่ใช่ขี้โคลนหรอกมันเป็นดินนี่แหละแต่มันโดนน้ำมันเปียกเละเลยบีบไล่ลงไปในบ่อเลย เอาแต่ดินแห้งๆเอาฮะ นี่ ไล่ให้หมด ดินเปียกๆครับไล่ออกให้หมด เดี๋ยวเราจะมาดูใครจะเป็นเจ้าแรกครับคิวแรกครับหกล้อดั้มจะลองทางฮะ อ้าวพร้อมแล้วครับ อาจารย์ทุยเกียร์ใครเกียร์มาพร้อมแล้ว ใครคันแรกเนาะโอ้ยปีเตอร์คอปเดอร์นอลครับคันแรก เมื่อวานก็คันแรกครับวันนี้ขอลองอีก อย่ามาดูกันครับว่าเป็นยังไงหลังจากปาดทางไปแล้ว ปาดดินเปียกออกไปแล้วฮะ เร่งหน่อยครับวันนี้ผมทำงานแต่เช้าเลยนะ เพราะว่าผมกลัวผู้รับเหมามันจะมาอีก ดินก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละฮะจากตรงที่เจ้าการยาวยืน ไปแค่ถึงหน้า600ฮะก็จะเสร็จแล้วเหลือแค่หน่อยเดียวเลยแหละ แต่โดยมากฝนแถวบ้านผมชอบตกช่วงเที่ยงบ่ายๆฮะ ช่วงเช้านี่แหละเป็นช่วงที่เหมาะกับการลุยงานฮะ เอาแต่เช้าก่อนเลยฮะ อ่ะลองทางก่อนครับ อึบอึบเป็นไง ว่าแล้วมันลื่น <laughs> ถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมา พอพอพอเอา นี่ฮะมันก็จะลื่นๆงี้เลยฮะ ธรรมดาครับฝนมันเพิ่งตก อ่ะมันลื่นครับมันลื่น เดี๋ยวให้เจ้าก้านยาวมาขูดลงอีก เมื่อเช้า หัวหน้าแม็กขูดไปครับมันยังไม่ถึงดินแห้งดีฮะ นี่ ขูดลงไปอีกฮะนี่ให้เจอดินแห้งเลย นี่มันลื่นครับมันหมุนติ้วติ้วติ้วล้อ ขูดให้มันถึงดินแห้งไปเลยฮะ มันยังมีดินเปียกๆอยู่นี่ต้องเอาถึงนี่เลยฮะ นี่ เอาให้มันถึงตรงนี้ไปเลย นี่เห็นแห้งไปเลยฮะให้ถึงดินแห้งไปเลยฮะ นี่ครับนี่ต้องเล่นแบบนี้ฮะ เอาให้มันถึงดินแห้งไปเลยฮะเมื่อเช้าหัวหน้าแม็ก ยังปาดไม่ถึงมันยังมี ดินเปียกๆติดล้อมาฮะผมว่าแล้วว่ามันต้องลื่น นี่เอาแบบนี้เลยฮะ เดี๋ยวมาลองดูครับว่า จะเป็นยังไงขึ้นได้อีกไหม อ่ะ ลองดูฮะขนาดเมื่อกี้ใส่ไป3ตักครับ มันลื่นทำไมมันลื่นอย่างนี้ล่ะ ลื่นลื่นลื่น โอ้โอ้จะเป๋ตกนู่นแล้ว อ่ะ โอ้เมื่อกี้ขนาดถอยมายังเป๋ไปเลยเบียดต้นกล้วยฮะดูฮะ ต้องขึ้นตรงๆฮะ ขอให้มันขึ้นได้ประมาณสัก 2-3 รอบนั่นแหละให้ดินหน้าดิน ชื้นๆมันออกไปปุ๊บคนนี้ก็สบายฮะ พอ เอา พุ่งตรงๆไปก่อนพุ่งตรงๆไปก่อน อ่ะ นี่ฮะมันยังลื่นอยู่ข้างหน้าเกียร์ก็อยู่ตัวฮะ อ่ะ จังหวะมันลื่นครับต้องพุ่งตรงๆก่อน ถ้าตีโค้ง หันหน้าไปทางนี้กำลังมันจะหมดครับ ต้องอาศัยแบบนี้แหละ ที่เทเราก็อยู่ตรงที่รถไถนะฮะ จังหวะมันตีโค้งไม่ได้มันยังลื่นอยู่ฮะต้องเดินต้องพุ่งหน้าตรงๆไปก่อน แล้วค่อยถอยหลังไปฮะ สักรอบสองรอบแค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็ อยู่ตัวครับวิ่งได้ฮะโอ้ แสงพระอาทิตย์เริ่มออกมาให้เห็นแล้วฮะโอ้โห อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam ครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่า สวัสดีครับ